เอามาแล้วโอ้ยปลาตะเพียนไซใหญ่เลยครับ โอ้มาเปิดกล้องพี่น้องเห็นเลย ทีมงานพามาหาหอยทรายเด้อมานี่
หอยไส้
ป่าบ่เข้าเลยเอาหอยไว้สั่น กระสอบนึงเอามือละกระสอบกระเพาะมันบ่เนี่ย
อืม บ่หลายหรอกอืม
ปาดหอยเต็มดีขนาดพี่น้อง อืม
อืมนั่นหอยไส้
นี่นะ
นี่นี่ละแซ่บเขาเคลื่อนลำเปล่าอีกบ่ต้องง่าย
สุดยอดสุดยอด ขายโลจักบาทเนี่ย โลสามสิบบาท
อืม
สามสิบ โอ้เงินเก้าร้อยผมตัวอยู่นี่
ว้าย ธรรมดาเออเอา
สิบโลก็สามร้อยแล้วเนาะสามสิบโลอยู่นี่
ก็พูดแล้ว
คัดคัดใส่เลยเด้เนี่ย
อืม
ใจหน่วยน้อยว่าเอา
อืมหัว
มันจะเกียงไงสิครับ
สุดยอดอีก
นี่เรียกตะเกียง
ตะแกรงตักครับพี่น้อง
นี่ครับ
พัดลมพัดลม
พัดลมห้ามเปิดอยู่บ้านเราว่ากอง
ห้ามทิมไปเด็ดขาด
เออเอากลับไปสวมไว้อยู่บ้าน
แต่เฉพาะน้ำอันน้ำบกเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาเอา เด้อ
ปลาโลกอัวเลย
ครับต้องน้ำบกนี่ช่วงนี้น้ำบกนี่คนเอาหอยหลายเดี๋ยวเบาเจ๊กสิพาไปเบิ่งเด้อทางนี้ เพิ่นเอาตะแกรงพัดลมมาตักเอาแต่ก่อนย่างมาได้เด้อสะพานนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ย่างลงได้แล้ว น้ำตื้นๆแล้ว นั่นปลา ผู้เพิ่นมานว่านแหถึงสะพานนี่ คนกวนวะ คนกวนเนาะเตี่ยเนาะ โอ้ว่านแหสองบาทครับพี่น้อง
อยู่กับปลามือนี่ แต่คนนี้ยังน้อยนี่ก็ได้แล้ว
ปลาเข้าดีอยู่ว่าท่านมา ลากลอย เข้าใจ นี่ครับแห่ย่างนี่เนาะ แห่ย่างมันนี่หลายน้ำบกเลยย่างลงไปหวานได้ ปวดป่าเด้พี่น้องนะ เอามารุ่น กับพ่อใจเขาเป็นยังไง อย่าย่างมาเด้อหวานกลัวหัวเลย <laughs> ที่ได้ตัวใหญ่ครับเด้ บึ้ม อ๋อมานี่ เอารุ่นบัตรขึ้นครับพี่น้อง รุ่นครับว่าสิได้บ่คนหลายหากินมื้อนี้หลากหลายครับพี่น้องสะดุ้งก็หลาย เอาเบิ่งว่าผู้ใดสิมานหรือบ่มาน รุ่นกันครับ โอ้พอได้ปลดอยู่เตี่ยเห็นว่าก็ได้ เห็นบ่
อืม
เอาพอได้ปลดอยู่ครับ ว่าบ่เข้าก็ได้เข้า ได้อยู่บาทละซับนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเตี่ยเนาะ แต่ว่าตอนค่ำที่ได้หลายกว่านี้อยู่
ต้นคำต้นขึ้นดีเลย
คนหลายช่วงนี้ครับพี่น้อง ปลาแหก็ยังถือดีอยู่ พอฝนก็ได้มักหอยกับไปอาลาดเลย เพิ่นนี่เพิ่นเอามาหอย เดี๋ยวนี้ค่ำๆจังหน่อยที่ลงไปลุดพาพี่น้องมารุ่นสะดุ้ง ถึงสิบตัวปะหัว
ถึงอยู่มั้ง
จากสิบเนาะ
ปลางามเสร็จแล้วล่ะนี่
ขนาดน้ำบกเดี๋ยวนี้เนาะเตียหน่อยเนาะ
อืม นี่ปลาปลาปลาเอือดเฮีย
ใส่สองนิ้วนะ โอ้ปลางามแต่ว่าปลาขาวซอย รุ่นสองนิ้วขึ้นเลย มีแต่ปลาขาวซอยเลย
ดีก็ปลาดีก็ปลาอีแป้งเด้
เจ้
อืม
ขาวซอยนี่
ครับสวย
ตันดีพ่อมันบ่
อืม ว่าแต่
อีแป้งเนี่ยมันรีบมันเป๊ะๆแต่
เปมัน คั่วก็ยาก
อืมอืม
นี่คั่วง่าย
บาทนี้ หกเจ็ดตัวอยู่นะเตียเนาะเอามาพอได้อยู่พอได้อยู่ เอาบาทนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสะดุ้งจะข้าวเด้อ เดี๋ยวไปรุ่นสะดุ้งนำกันเดี๋ยวกลับมาไหมเด้อพอใจ
เออเดี๋ยวจะค่อยมา
เอาเดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยว ลงไปรุ่นสะดุ้งนำอาจารย์เบิ้ม อาจารย์เบิ้มวันอาทิตย์มื้อนี้เรามายกบ่ได้พ่อกันดดแล้ว สวัสดีอาจารย์ หมานวะ โอ้ยโดดเลยโอ้ยอ่ะ โอ้ยช็อตเด็ดเลยอ่ะ บ่พอกันโดนแล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง มายามใดกับบ่พ่อ ช่วงนี้เปิดเทอมปิดเทอมเป็นหรือบ่ เดี๋ยวนี้เรียนออนไลน์ อ่า แมนแมนแมน เดี๋ยวลงไปรุ่นน้ำอาจารย์จะเข้า เอามาแล้วโอ้ยปลาตะเพียนไซใหญ่เลยครับ โอ้มาเปิดกล้องพี่น้องเห็นเลย เห็นไหน ใส่งามๆเลยครับ อ่ามาแนวบานนี่ สองติ สองตัวเลย
เรียกสามตัวละ
ตะเพียนสามแล้ว
งานแล้วก็ดูออกสอง
โอ้เอาเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ น้ำบกปลาเข้าดี
ได้แต่ปลาตัวใหญ่ปลาตัวเล็กไม่มี
อุ้ยมาอีกแล้วครับ ไทยไทยงามๆเลยครับ เอาบ่าวเจ๊กกับ บ่ได้เปิดกล้องหลายมือให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม มาแม่นเป็นเดือนแล้วสิครับพี่น้อง <laughs> มาไม่ได้ถ่ายสะดุ้งจักเทื่อเลยช่วงนี้ เรียกหลายเอาเดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันครับ
งาน
กับอาจารย์เบิ้มน้ำซีก็ลงหลายครับผู้ยกสะดุ้งก็บ่ค่อยได้มาย้ำเว้น ก็สิมีแต่ ข้าวแรงครับพี่น้อง
อันนี้ก็เขามาให้กัน
พึ่งมา
แฟนเพิ่นติดบัญชี
โอ้ อ่ะรุ่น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 
เมื่อวานนี้ได้มากินไว้
มาต่อไป อ้าวมา ตัวสองสามสองสามตัวทั้งป่ากับของพี่น้อง อ่า <laughs> ถ้าลงสองเส้นนี่ก็จะได้ปลาน้อยหลายเนาะ นี่ลงสามเส้นพี่น้อง เอา
ใจวานไม่แหนะ
คนกวนเดี๋ยวกวนข้างล่างแกเว้ยเรียกว่าแห่ไม่ได้ ได้อยู่บาทละหกเจ็ดตัวอยู่ ผมอุ้ยอุ้ยอ่ะปลาปลาขาวสวยตัวใหญ่แท้ โอ้ยอาจารย์ปลาคุยล่ามแต่ ขาวสวยตัวใหญ่เลย ปลางามๆเลยพี่น้อง อ้าวมาอีกแล้วครับ
เอาปลาตัวเดียวทำไมเอายาก
หัวมันเล็ก
งานมันลงช่องเลย มากก็ลง ภาพที่ราม
ตาใจหวานแหแล้ว
อ๋อมีขายได้ด้วย
โอ้ได้เยอะได้เยอะปลาเข้าอยู่คืนนี้ อ้าวมาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยบานนี้ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มีปลา ปลาไทย
ปลาขาวไทยเนาะสามเลย
ไม่สวนหมด
อ้าว หนึ่งตัว
ไฟ
เห็นไฟครับ
อ้าวปลาหางแดง
เอามามามา ตัวเล็กครับ เอามาแล้วครับมาแล้วครับ
ไทยอ้วนด้วย
พอได้กินอยู่เนาะอาจารย์
ครับผม
ไปเรื่อยๆบาทละตัวบาทละสองสาม
ดูไปยุคโควิด
อ่า แล้วคลายเครียดด้วยนะอาจารย์ได้ออกมาเที่ยวด้วย
ครับผม
ได้ออกมาอยู่กับธรรมชาตินะ
ตาใจมาคนเดียว
อืม
คนจอดซื้อปลาแกเรื่อยๆอยู่นั่นน่ะ
อืม
น่ะเขาจอดซื้อปลาแหละนะ
ครับ
นะครับ อยู่ถึงสะพานครับพี่น้อง เขาเอาปลาไปก้อย ไก่เนี่ยยังน้อยพี่น้องรุ่นไม่เห็นดอกอ๋อเดี๋ยวรุ่นสะดุ้งน้ำอาจารย์เนี่ย หวาดได้หวาดว่าได้น้ำลงหลาย
น้ำลงหลายน้ำหน่อย
สะดุ้งกับหลายดังอยู่ครับพุ่นทั้งพุ่นอีกดะ ทั้งพุ่นอีกสองด่างครับพี่น้องทั้งพุ่น ทั้งนี้อีกสาม
โอ้ยปลา
ทั้งนี้ก็สาม
คิดว่าโอเคเลยนะฮะ
ได้โอ้ได้เยอะ
คิดว่าโอเคยัง
ได้อยู่บาทละ ยี่สิบสามสิบตัวขึ้นอยู่
ปลาแหนะให้สะดุ้งขอหน่อยเด้อปลาน่ะ
แกใช้เหยื่อล่อไง
เออ โทรศัพท์เราต้องกลับ
เอาปลากับของเต็มเลยครับพี่น้อง เอาหน่อยหลายตัวสี่ตัวเลย
หน่อยด้วยกัน
อ้าวมาแล้วครับ
เอาลงไปใหม่ ว่ามันจมแล้วเอาลงไปใหม่ จมแล้วอันนั้นน่ะ เอาลงไปใหม่
อ้าวติดเสียบพุทธครับว้าวสองสองอาจารย์อยู่โน่นอีก อยู่ด้านบนอีกเนี่ย
ขามันจะเริ่มหักแล้วเนี่ยขานั้นน่ะ ตัวข้างบนน่ะ ขามันจะหักแล้วโอ้ยขาหักขาหัก
<laughs> ลุ้นลุ้น ไม่ใช่เอ็นยี่สิบเลยอาจารย์เนี่ย
ยี่สิบ
อันนี้เอ็น
ดูเล็กๆ
เป็นยี่สิบ
ของผมสามสิบนน
นะ
ใช่
ไปหาซื้อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปรุ่นฟังคุณเท่าของอาจารย์รุ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิพาไปรุ่นฟังคุณเด้อมีอีกสองสามด่างไป นี่ครับสนุกอีกด่างหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตกใจเด้อ
ข้างครับแบบ ข้างบันสำราญ
มาสำรานติ โอ้ มาดูมาดูบ่เนี่ย
กาโดนเทือครับพึ่งแม่ครับ
เออปีนี้เพิ่งมานี่
แม่นครับผม
เออน้ำบกหนีจากจ้อย <laughs> แต่ว่าที่
ตอนตอนมาแต่ตอนน่ะมันมันน้ำขึ้นนะ
เออ
หลายปีแล้วเหรอครับ
เออเออ อันนี้ก็
น้ำขึ้นมา
อันนี้ก็เลยลองมาลองมึง
แม่นครับ
เอามันมัน อันทีมเดียวกันเลยทีนี่
แม่นครับ
อีกสามด่างครับพี่น้องเอาเดี๋ยวรุ่นมึงเดี๋ยว
แต่ตอนนั้นมาตอนนั้นสองอาทิตย์ก่อนน่ะ ประมาณเนี่ย
ครับผม
เพิ่นยกชั่วโมงหนึ่ง มันก็ได้เป็นบาทโลแล้วครับ
โอ้ป่ามันเข้าดีน้ำแดงน้ำแดง
วันนี้ก็เลย เพื่อนชวนกันมาตัวเนี่ยจากพี่แจมาผู้เดียว
เออ เออ คุณฟังคุณกับ
ฟังพูดกับแมน
ฟังคุณกับแม่นบ้านเดียวกัน
แมน
อ๋อบ้านสำรานครับสะดุ้งบ้านสำรานบ่มีน้ำยกมันแรงเนาะ
ครับผม
ก็เลยมายกทั้งฝั่งซีครับพี่น้อง เอารุ่นไปน้ำกัน แต่น้ำลงถักมันจะมีป่าให้บ่
พร้อมจักเทื่อ
อ่า
แต่ก่อนถ้าฝนตกฝนหยังเนี่ยเขาเจ้าสิพากันมาแล้ว
เออ
ขึ้นมาทางนี้มัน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 ขึ้นแบบช่วงทั้งเดียวมันจะเห็นหลังมันน่ะนะ
ครับผม
แต่บัดนั้น พาเขาเจ้ามาผัดบ่มี
เออ มันถึงเป็นจังหวะละ
แม่นเพราะว่ามันเป็นจังหวะมันก็มาเป็นฝูงเป็นอันนั้นกันอยู่
เป็นช่วงเป็นช่วงมัน เอามันมันเดี๋ยวไปรุ่นต่อไปรุ่นทั้งมุนเด้อ หลาย
มันมัน
น้ำมันลงคักแล้วเนาะ
จ้า
สะดุ้ง
มันก็ยังนี่
อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง สองตัว
มันก็ยังนี่
โอ้มากันหลายลำเติบมือนี่หกลำพุ่นน่ะ
จ้า
หกด่างครับพี่น้องสะดุ้ง มาจากบ้านสำราญเนาะ
จ้า
มาเล่นเนาะ
แม่
แต่ก็ได้ปลากินได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมืองปลาแม่กัน
เขาก็มาบางใดหัน
โอ้ ระวังใดนั่นก็ได้กินแล้วได้ละพี่น้องพุ่นน่ะ ยก บ่ถึงสามสิบนาทีเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่เขาก็มา
ครึ่งกลางแล้ววังยาเนี่ยเอาปลา ได้แล้วจะครึ่งโลแล้ว
ซ้ำนี่ก็เหลือเฟียสำหรับแม่
ซ้ำสิกินเนาะแม่เนาะ
แม่นซ้ำนี่แม่ก็ได้หลายสุดแล้ว
ฟังเสียงแต่ว่าได้ดีใจคอแต่สะดุ้งลงน้ำ
แม่น ซ้ำนี่แม่ก็ว่าแม่ได้หลายสุดแล้วเพราะว่าแม่บ่ค่อยได้
อืม
แม่บ่ค่อยมาแม่บ่ค่อยได้แม่ก็เลยว่าเออมันก็ดี
เอา มาแล้วละ
อืม มันก็ดีสำหรับเฮา
อืม
แม่เอาไปแม่ก็ให้คนคือเก่า
อ่าอุ้ยพูนพูนคือดีแม่พุ่นผู้นั้นได้ตักทุบาทเลยพุ่นน่ะ
อืม
นั่นนั่น
เออ
เออปลามันขึ้นไปฮอดสูงแล้วพี่น้องผู้ได้ผู้บ่ได้แล้วเนาะยกปลาธรรมดา
แม่นหมันไผหมันมัน
ครับ เอามื้อนี้เบ้าเจ๊กกับขออำลาพระจากละเดี๋ยวมื้อนุ่นจึงเบิ่งไหมเด้อมื้อนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ
รุ่นแม่เฮ็ดมันหมัน